สวัสดีนะคะ วันนี้น้องมีอาจะมาแนะนำอาหารเม็ดนะคะสำหรับสุนัขแก่นะคะทุกคนหลังจากที่น้องมีอาผ่าตัดมดลูกอักเสบไปนะคะ ก็ไม่มีมดลูกเลย แล้วก็ทำให้ระบบการเผาผลาญอาหารอาจจะลดลงแล้วก็จะทำให้อ้วนได้ง่ายนะคะ คุณแม่ก็เลยได้ลองเนี่ยค่ะอาหารเม็ดกลูซีโน่นะคะทุกคนที่มีโปรตีน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ fat สิบเปอร์เซ็นต์นะคะไฟเบอร์ ห้าจุดห้า นะคะ อันนี้สำหรับน้องหมาที่ทำหมันหมาแก่อะไรอย่างเงี้ยหมาสูงอายุนะคะ เพราะว่าเขาจะมี L-Carnitine นะคะ เพื่อควบคุมน้ำหนักของลูกสุนัขนะคะ ของสุนัขให้เป็นปกตินะคะ ทุกคนแล้วห้าเดือนแล้วอะหลังจากที่ผ่าตัดนะคะ ทุกคนเนี่ยมันจะเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้นะคะเนี่ยหมดแล้วเดี๋ยวจะต้องสั่งใหม่ ปกติน้องมีอานะคะ ก่อนผ่าตัดนะคะ ก่อนป่วยเขาจะอยู่น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดหก นะคะ ทุกคนพอป่วยแล้วเขาก็น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสอง สองจุดสอง นะคะ หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จแล้วออกมารักษาตัวแล้วก็ทานอาหารเอ่อเปลี่ยนอาหารเป็นประเภท low fat นะคะ ทุกคนน้องก็น้ำหนักปกติหรือว่าลดลงเลยทุกคนทั้งๆที่เราให้ปกติเลยนะ เช้าหนึ่งช้อนนะคะ ตอนเที่ยงให้กินพวกผลไม้ผักอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าออกไปเที่ยวน้องก็จะได้กินเนื้อปลา แซลมอน fish ได้นะคะ แบบคำสองคำนิดๆอย่างเงี้ยค่ะ ให้ให้นิดๆแต่ให้บ่อยๆ เพื่อ control เรื่องน้ำย่อยที่ออกมาจากตับนะคะ ทุกคน ส่วนตอนเย็นก็จะให้ หนึ่งถึงสอง ช้อน ถ้าตอนกลางคืนน้องหิวอีก หรือแบบทำตาแป๋วๆว่าอยากกินอะไรเงี้ย คุณแม่ก็จะให้กินผักผลไม้ให้กินคำสองคำหรือบางทีก็ให้กิน ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวปักลิงก์ไว้ให้นะคะ ว่าซื้อมาจากที่ไหนนะคะ ทุกคน โอ้กล้วยอ่ะขอแม่ นี่ขอแม่นะคะ ขอแม่อีกขอแม่